สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมมา ตอนนี้ก็ไอ้แม่ครัวกำลังจะตำกับ ตำส้มครับตำส้มในปลาหมึกนะครับเนาะตำส้มปลาหมึก หนวดปลาหมึก ใส่กระเทียมครับผม
กระเทียม พริกแห้ง
เอาขากล้องให้พอหน่อย ใส่พริกแห้งไปครับกำนึงครับเนาะ
ขาสั้นหรือขายาวก่อน
เอาเอาอันสั้นอะ
เนี่ยนะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวต๊อปก่อนนะครับผมเดี๋ยวต๊อป ใส่พริกพริกแดงพริกสดเข้าไปครับ ตำส้มแล้วนะครับเนาะตำแล้วตำพริกครับตำพริกแตกสามแตกสี่ครับผม แตกสามแตกสี่นะครับเนาะ
รับยัง ฮะ แกตับยัง ตับเสียงเนี่ย เอาเผ็ดไหม
ตำแตกสามแตกสี่เผ็ดหน่อยครับรส รสจัดนะครับเนาะรสจัดจี๊ดจ๊าดครับผม ตำแบบรสจัดจี๊ดจ๊าดเลยครับ อันนี้ จะถ่ายนี่ครับแม่บ้านนะครับหมอเขาตำให้ครับผม หั่นถั่วครับหั่นถั่วฝักยาวใส่เข้าไปนะครับเนาะ
หัวไม่ต้องแตกมั้งเป็นผักนี้ไหม
ใส่มะเขือเทศครับใส่มะเขือเทศ
ใช่ไหม
ใส่มะเขือเทศลงไปครับ หั่นมะนาวลงไปนะครับ น้ำจิ้มไหลแล้วครับ <laughs> เปรี้ยว เผ็ดแน่นอนครับผม
ผงชูรส
อันนี้ดอกผงใส่ผงชูรสนะครับผมผงผงนัวนะครับผมผม ผงนัวหนึ่งช้อนครับผม แล้วก็ น้ำมะขามครับผมน้ำมะขามครับเนาะ
เหลือน้ำตาลทราย
โขลกให้เข้ากันก่อนนะครับเนาะ ใส่น้ำตาลทรายครับผม โขกโขกนะครับเนาะยั่ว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 ครับผมยั่วยั่วให้เข้ากันนะครับเนาะให้มันนัวครับผม คนพูด <laughs> คนพูดกลืนน้ำลาย <laughs> โอ้ เป็นจะแซ่บเนาะครับ ยั่วให้ให้เข้านัวกันครับผม
น้ำปลา น้ำปลาร้า
ใส่ปลาร้า ยี่ห้อ ตำมั่วอ๋อตำมั่วครับตำมั่วตำมั่วตำยั่วครับผม เป็นจะแซ่บเนาะครับเนาะตำมั่วตำยั่วครับผม
จะใส่ตัวซะหน่อยนะแซ่บเลย
ข้นดีจังเลยครับน้ำปลาร้าเขาครับเนาะข้นดีจังเลยครับ
เปิดแล้วไง ลองชิมก่อนได้ไหม
เพิ่มมะนาวเข้าไปอีกครับให้รสจัดนะครับ จี๊ดจ๊าดเลยครับเนาะให้รสจัดจี๊ดจ๊าดครับผม ตำหมึกนะครับเนาะตำหมึกเพิ่มความนัวเข้าไปแล้วครับใส่ ปลาร้าเข้าไปอีกหน่อยนะครับเนาะเพิ่มความนัวครับความหอมอร่อยครับผม ความแซ่บนะครับเนาะ ใส่ปลาหมึกครับใส่ปลาหมึกนะครับเนาะ ใส่ปลาหมึกโขกครับยั่วครับ น้ำลายไหลครับผมแซ่บหลาย ลองยั่วก่อนเออยั่วก่อน เดี๋ยวใส่ให้หมดเลยครับเนาะ ยั่วยั่วครับยั่วยั่ว โขกให้ยั่วยั่วให้เท่าเข้ากันก่อนนะครับผมเนาะ เป็นจะแซ่บหลายครับ โขกนึงครับพ่อแม่พี่น้อง กินน้ำกันเด้อครับผมกินน้ำกัน เดี๋ยวเทใส่ถาดนะครับเนาะ
หวานพอไหม ฮะ หวานพอป่ะ
เทใส่ถาด
เดี๋ยวค่อยโรยผักชีเนาะตาม ค่อยโรยตรงหน้า
เทใส่ถาดแล้วครับเนาะนี่ครับ ก็ ถ้วยนึงครับ น้ำลายไหลแล้วครับเป็นจะแซ่บครับ
ปลาหมึกเยอะ ผักไม่เท่าไหร่เอง
ก็สุดท้ายนี้นะครับเนาะขอให้ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเนาะกระดิ่งกดกดพอกดติดตามปุ๊บแล้วกดกระดิ่งอันอันบนครับจะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ เพื่อเป็นเป็นกำลังใจให้ Nao Channel นะครับเนาะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ อย่างไรก็ขอกราบขอบพระคุณ
โรยผักชี
มากๆเลยนะครับผมอันนี้โรยผักชีแล้วนะครับผมเนาะ แล้วก็ เป็นจะแซ่บหลายครับผม เข้ามาชมกันเยอะๆนะครับเข้ามากดไลค์กันเยอะๆนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Nao Channel นะครับผมเนาะ ขอบพระคุณมากๆเลยครับ ก็ยังไงก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาชมคลิปนะครับผม
พอแล้ว